โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้ป้าแตนมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ เมย์ก็กำลังนอนตีพุงอยู่ เมย์ก็ว่าเสียง
สบายเกิน
เมย์ก็ว่าเสียงใครวะคุณคุณ
เป็นไงป้า มีอะไรแนะนำเอ่อ เด็กใหม่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันมันคนละแบบไงมันคนละแบบ
อืม
แต่มาเห็นไม่ได้นอนอยู่ไง แต่เราก็คิดว่าเขามาแบบว่า แบบว่าของเขา ให้หมอช่วย เขาต้องนอนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่สำหรับป้าเนี่ย คือการนอนมากเกินไป มันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องออกกำลังกายบ้าง เดินอะไรอย่าอย่าอย่าแต่นอน อย่าแต่นอน เพราะว่าหนึ่งแม่ก็จะอ้วนด้วย ต้องเดินออกมาสูดอากาศข้างนอก เพราะว่า เรารับอากาศข้างนอกป้าลูกก็ได้รับไปด้วย เราเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ย ลูกเราได้รับไปด้วย ทั้งความคิด ทั้งอารมณ์ อะไรทุกแต่ทุกอย่างที่เราทำขึ้นมา เราคิดขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งถึงเขาหมดเลยนะ จะส่งถึงเขาหมดเลย เราจะกินอะไรก็เหมือนกัน ส่งถึงเขาหมด
เป็นช่วงกินยา
อืม เขาบอกว่ากินยาแล้วง่วงไง
กินยา กินยาแล้วง่วง จะง่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็นเพราะว่ายาตัวนี้มันให้กินเช้ากับเย็นไง
ช่วงอ๋อเช้า ง่วงถูกเวลาขี้เกียจพอดีเลย ถ้าป้าถ้าป้าเป็นเมเดย์ป้าจะง่วงช่วงบ่ายเพราะว่ามันร้อน ช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็มาสูดอากาศอะไรเงี้ย ช่วงช่วงบ่ายค่อยนอนเพราะมันร้อน
อืม
เมื่อวานเด็กมาเล่นตอนเย็นนั่งนั่งกับเด็กอยู่ปุ๊บกินยาไปไง
เออ ง่วง
ง่วงไม่ไหวแล้วตาจะปิดก็เลยบอกเด็กๆว่าพี่ขอไปนอนก่อนนะ
แต่ว่าป้าก็เพิ่งรู้แหละว่า คือ เขาจะมียาให้ให้เฉพาะอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบธรรมชาติกับแบบว่าไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยมันจะ มันจะความรู้สึกมันต่างกัน แต่ว่า คือก็ลุ้น เห็นบอกว่าตรวจวันที่สิบสี่ใช่ไหม
อีกสองวัน
อีกสองวัน จริงๆป้าเดินมาตั้งแต่บ้านแล้วแหละเป็นต้นคลิปป้าบอกว่าป้าจะมาดูทะเบียนรถ
อ๋อ
เพราะจริงๆนะมันออกสองครั้งต่อกันแล้วเพราะว่าลูกพี่เหน่งอาจจะให้โชคอะไรประมาณนี้ช่วงเนี้ยมันทะเบียนรถมันบ่อยมากเลย
ครับ
ทีนี้ก็เลยเล่าให้ป้าฟังนะคะว่า
อ่า
อืม
คืองวดที่แล้วเนาะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเนาะมีนา ออกเจ็ดเก้าเนาะทะเบียนเอ้ยบ้านเลขที่ป้าใช่ไหม
บ้านเลขที่ป้า
ทีนี้วันที่สี่ไปใส่ตัวอ่อนใช่ไหมคะเมย์ก็นั่งนั่งดูยาที่หมอให้อ่ะก็ไปเจอที่อยู่ของคลินิก
อืม
ที่อยู่ของคลินิกอะเลขเจ็ดสิบเก้าทับเจ็ดสิบเก้า
เป็นเจ็ดสิบเก้าแฝด
ก็เลยหันไปหาพี่เน่งว่าพี่เน่งเฮ้ยดูบ้านเลขเอ้ยดูบ้านเลขที่ของคลินิกดิพี่เน่งเขาก็เออว่าจริงด้วยเจ็ดสิบเก้าทับเจ็ดสิบเก้าแบบเสียดายไม่ได้ซื้อ
<laughs> โอ้
ใช่ใช่
คือมันมันแฝดใช่ไหม
จริงๆเราก็ไป ไปนานมาแล้วแล้วป้าไปตั้งแต่เริ่มต้นคลินิกนี้
ไปบ่อยแล้วถุง ถุงยาก็อยู่ที่บ้านก็ไม่เคยโดนที่อยู่
ทีนี้ก็เริ่มเริ่มรู้นะเพราะมันมัน มันเหมือนกับว่ามันบอกล่วงหน้าแล้วว่าลูกจะให้โชค
อืม
เออครั้งที่สามอย่าให้พลาดนะ
<laughs>
เพราะครั้งที่สามป้าก็เลยมาเดินดูดูว่าอันไหนที่ยังยังยังไม่ออกบ้างในทะเบียนรถพี่เหน่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าพี่เหน่งก็พี่เหน่งว่าพี่เหน่งฝันใช่ไหมป้าป้ามาถามว่าคนที่ว่าจะเริ่มท้องจะท้องจะอะไรพวกเนี้ยจะมีความฝันไง
ฝัน ครับ
จะไม่ไม่สามีก็ภรรยาหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะฝันก็เลยมาถามว่าฝันหรือเปล่า
อืม
ฝันฝัน
พี่พี่เหน่งฝัน
อืม
ฝันเห็นเอ่อเด็ก เอ่อสองคนอยู่ในบ้านกำลังทำความสะอาดอยู่อะวันแรก
อืม
วันที่สองก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิง
อืม
อืม
อุ้มเด็กผู้หญิง
วันที่สองแต่ว่าก็มีเด็กผู้ชายอยู่ในบ้านอยู่แต่ว่า
วันที่สอง อืม
ก็คุยคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกับเขาน่ารักน่ารัก
นั่นแหละ เขาก็บอกว่านั่นแหละมันเป็นแบบมันบอกคือในความฝันมันเป็นความเชื่อเนาะถ้าแบบฝันอย่างนี้ปั๊บโอเคแบบว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาจะมาอยู่ด้วยแล้วนะอะไรประมาณนี้แหละ
อืม
อืมก็ดีใจ
ครับ
ได้ลูกแฝด เพราะแต่ก่อนเนี่ยป้าก็อยากได้ลูกแฝดนะ
ยังไม่รู้ต้องซาวก่อนไม่รู้มากี่คน
ฮะต้องซาวก่อน
ทดสอบก่อน
โหถ้าถ้า
ไม่รู้ว่ามากี่คน
ถ้าแม่ดูแลตัวเองแข็งแรงก็ไม่แน่ก็ติดสองเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะอยู่ที่เราดูแลตัวเองด้วย
ก็ถือว่าเราก็ ผ่านมาตาม step เนาะ
อืม
อืม ขั้นตอน
แต่ก็อยากให้ได้สองนะ
ครับ
เมื่อวานป้ากินมะปรางป้ากินไอ้มะปรางนะมะยงชิด ลุงก็จับลูกแฝดอันนึงนะลูกมันลูกเป็นลูกแฝดป้าก็จับลูกแฝดอันนึง
อืม
ลุงบอกว่าเนี่ยแฝดนะเนี่ยแฝด
อะไรนะลุงเจ้าแฝดอีกเหรอ
ฮะ
ลุงเจ้าแฝดอีกเหรอ
ไม่ใช่ถ้าป้าถ้าป้า ถ้าป้าไป
อ๋อ
เอ่อขึ้นไปหาลุงก็อาจจะได้อยู่อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็มาดีใจกับเมเดย์ดีใจ
อ๋อ
ครับ
ดีใจแต่ว่า
อ่า
คือไม่อยากจะออกนอกหน้าไง
อืมอืม
เออจะให้เขาชัดเจนอยากให้ชัวร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวิธีการของเรามันธรรมชาติกับกับของเขา
ครับ อืม
หมอช่วยเนี่ยมันมันก็จะหลายรูปแบบแต่ว่าก็เชื่อมือหมอแหละเพราะว่า
ครับ
ตรวจก็เจอสองขีดเข้มขนาดนั้นแล้ว
อืม โอเคก็ประมาณนี้แหละ
อืม
อืม ตั้งชื่อลูกยัง
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ครบสามเดือนเลย
ชื่อ อยาก
มะนาวกับมะกรูด
แล้ว
เออมะกรูด
มะกรูดอาจจะได้
ตั้งคุยกับพี่เน่งบอกเออพี่เน่ง มันเด็กอะเขาจะมีถุงไข่แดงใช่ไหมที่เขาจะกินเก็บไว้กินช่วงสามเดือนแรกเนาะ
ฮะ อ่า
แล้วถุงไข่แดงอะคือมันเขาจะได้ก่อนที่เราไปเก็บไข่ไง แล้วเมย์กินแต่มะกรูดช่วงนั้นอะ
เหรอ
ก็เลยบอกว่าถุงไข่แดงมันจะมีแต่มะกรูดหรือเปล่า
อืม ป้าน่าจะเคยลองอยู่
เฮ้ยชื่อก็กิ๊บเก๋นะชื่อไทยมาก
อืม
ผู้ชายชื่อมะกรูดผู้หญิงชื่อมะนาว โอ้โห
รวมกันเป็นต้มยำ
ผมก็ต้มยำไม่มะพร้าวด้วย
เออ ไม่อันนั้นอันนั้นมันอันนั้นแก่ไปมะพร้าวมันจะค่อนข้างแก่ไง
<laughs> ครับ
มะกรูดมะนาว ชื่อน่ารักดีมากนะ อีดี
อ่ะป้ามีเคล็ดลับอะไรในการแบบว่าเอ่อ ตอนระหว่างช่วงตั้งครรภ์น้องมนกับน้องโอมอ่ะประสบการณ์ตอนนั้นมีประสบการณ์อะไรบ้าง
เคล็ดลับเหรอ โหประสบการณ์ป้า
ตอนนั้นเล่าดิ
ประสบการณ์ป้าเหรอ กินแต่ผักคือป้าป้าหาด้วยแหละป้าก็เชื่อว่าไม่เดย์คงจะหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกการดูแลลูกในครรภ์นะไม่เดย์คงจะหาแล้วแหละป้าก็หาเหมือนกันสมัยก่อนน่ะ
อืม ครับ
สิบปีสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
อืม
ก็แบบว่าถ้ากินผักขมผักผักขมเนี่ยลูกออกมาลูกคลอดออกมาตัวจะไม่เหลือง
อืม
อ่า
ผักขมหรือผักโขมนะ
ผักโขมอ่ะ
อ๋อโขม
ชื่อโขมอ๋อ
ใช่ไหม ผักโขมอะไรที่ที่พี่พี่ไอ้ป๊อปอายกินหรือเปล่า
อ๋อสเปนิชเหรอ
นึ่งเป็นหวดเลยนะลุงอ่ะ
อืม
คือไปตลาดก็ซื้อมานึ่งคือต้องกินผักกินบรอกโคลีกินอะไรพวกนี้กินผักเพื่อให้ลูกอ่ะออกมาตัวไม่เหลืองเพราะว่าเราถ้าเราคือเราไปคลอดตามโรงพยาบาลเราเห็นเลยว่าคือเด็กตัวเหลืองจะออกจากโรงพยาบาลช้านะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำมนต์น่ะน้ำมนต์ขนาดน้ำมนต์น้ำหนักสามโลเก้าน้ำมนต์สามโลเก้าหมอยังบอกว่าตัวเหลืองนิดนึงนะฮะบ้าบอกขนาดตอนท้องเรากินผักขนาดนั้นยังจะเหลืองอีกเหรออะไรประมาณเนี้ยแต่ก็แป๊บ
อืม อืม
อืม
เดียวก็คือแบบว่า ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้นอนต่อนะออกออกออกปกติ
อืม ครับ
แต่บอกว่าไม่ใช่ว่าเด็กที่แบบน้ำหนักน้อยน้ำหนักมากที่คลอดออกมาจะตัวเหลืองหรือไม่เหลืองนะน้ำหนักมากก็เหลืองเหมือนกันมันก็เลยก็เลยเรื่องนี้ก็เลยเน้นว่าต้องกินผักที่มันเป็นแบบสีเขียวนะอะไรประมาณนี้
อืม อืม
อืม
แล้วก็ ไม่มีอะไรมากอ่ะก็แค่ดูแลตัวเองไม่ให้กิน ของแสลงแต่ว่าคนท้องก็จะส่วนมากก็จะชอบฝืน คำห้าม
กิน
ยิ่งเขาห้ามเท่าไหร่ยิ่งอยากอะไรประมาณเนี้ย
ฮะ
อืม ก็ไม่มีอะไรมาก
ประมาณนี้เนาะ
อืม
โอเคต้องขอบคุณป้าแตนมาก
โอเคสิทธิ์รุ่นสิทธิ์รุ่นสิทธิ์รุ่นพี่มาแนะนำ
สรุป <laughs> ลูกสองนะ แต่อยากได้ลูกสามมากเลย
โอเคก็สำหรับคืนนี้ก็ประมาณนี้จริงๆป้านะมามาเล่นนานแล้วแหละ ก็เลยว่าอ่ะ
อ๋อป้ามาส่องทะเบียนรถ
ป้ามาส่องทะเบียนรถมานานแล้วล่ะ
ยังยังไม่ได้ไปส่องมันจะไปส่องอยู่
ก็เลยมา
ทะเบียนรถอะไรนะ
หกศูนย์หกสาม
อ่าหกศูนย์หกสาม
เอาไม่แน่มันอาจจะออกวนๆเจ็ดเก้าก็ได้
เออ
หกหกศูนย์หกสามใช่ไหม
ก็เลยขอป้านะแนะนำ
ก็ เก้าเก้า
นะ
หกหกเก้าเก้าอะไร
หกหกเก้าเก้า โอเคนะประมาณนี้